ครับ
คืนแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนเพื่อนผมก็จะพามาดูข้าวโพดนะ
เอาน้ำมา
เพื่อนนะ โพดหวานนะเพื่อนเนี่ยนะ โพดหวานที่ปลูกกันนะนี่ก็โตแล้วเริ่ม จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะเพื่อนดูนี่ โอ้โหฝักนะนี่นะ นี่ผมอยู่ระหว่างร่องน้ำนะเพื่อนนะนี่ร่องน้ำสองแปลงนะ นี่ สูงเลยมาดูข้าวโพดหวานนี่นะฝักใหญ่เลยนะ นั่นเพื่อนนี่ นี่นะเพื่อน
โอ้ มันเริ่ม
เขาจะพาเดินชมนะเพื่อนนี่นะ
มันเริ่มมันเริ่มมันเลย
ฝักมันเริ่มมันเริ่มทั้งนั้นเลย นั่นเพื่อน นี่นะ นั่นเพื่อนนี่
หลอกสายแล้ว
ฝักมันเริ่มเลยนะเพื่อนนะดูนะโอ้โหเต็มเลยนะมีทุกฝักนะเพื่อนนะ โอ้โห มีทุกต้นเลย
นี่ก็ไม่รอดฝนซะแล้ว
อะไรนะ
นี่ก็ไม่รอดฝน
มัวไม่รอดฝนซะแล้ว นั่นเพื่อน
น้ำมันท่วม
ครับนี่นะเพื่อน นี่นี่เพื่อนโอ้โห ฝักเพื่อน นั่นเพื่อนนี้
เริ่มเล
ให้ปุ๋ยแล้วนะ
ย เล
นะ
ย มาสิมากระตักกระตักกระเต
ครับนี่เพื่อนนี่ สวยนะโอ้โหเต็มนะ อันนี้โอ้โหฝักใหญ่เต็มเลยอ่ะ เงี้ยฝักใหญ่เต็มเลย
เออมันได้ได้ได้แดดแล้ว มันแดดมันใช้แดดของเคาะแสง
โอ้โห
เปิดน้ำมาที่ลูกไป
ราคาดีไหมราคาดีไหม
เอ้าสิบบาท
สิบบาท
เออ
โลละไง
เออ
งานเพื่อนโอ้โห กี่ไร่นะพอกี่ไร่นะรวมหมดเสร็จอะ
ประมาณประมาณสามไร่
ประมาณสามไร่นะเพื่อน นี่นะทั่วเต็มเลย นะ นี่โอ้โหฝักมันเริ่มเลยนะดู สวยเลย สั่งสั่งได้นะร้านจ๊ะใช่ไหม ร้านจ๊ะผักสดใช่ไหมสั่งได้นะเอากี่ถุงอะไรสั่งเลยนะรับออเดอร์ในพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลย ในกำแพงเพชรนะกำแพงเพชร สับส่ง
จะผักสด
ถึงที่ เพื่อนตลาดศูนย์นะเพื่อนตลาดศูนย์ร้าน เจ๊จ้านะก็ไปซื้อได้นะเพื่อนใช่ปะ
อืม
อืมก็ไปซื้อกันได้นี่นะโอ้โห
จะ จะผักสด
อันนี้ก็
จะโคตรหวาน
อันนี้แค่ ชมอยู่ทีเดียวนะเพื่อนนะแค่สองแปลงนะยังมีตรงนู้นอีกนะ ไม่ได้เดินไปเลย นะเพื่อนดูนี่โอ้โห
ล็อก ล็อกละหนึ่งไร่
ดูนี่นะขนาดล็อกสองล็อกเนี่ยโอ้โหดูดูดูฝักดูฝัก
สามล็อก
โอ้โหเต็มเลยนะนะดูนี่ โอ้โหไม่รู้จะถ่ายไงเลยนะ กล้องมีอันเดียวนะ <laughs> อย่าถ่ายเยอะๆไงกล้องมีอันเดียวถ่ายได้แค่นี้แหละเดี๋ยวนะนี่ดูโอ้โหใส่ปุ๋ยแล้วนะเพื่อนนะใส่ปุ๋ยแล้วนะใช่ปะ
อืมใส่ปุ๋ยไปแล้ว
อืม ปุ๋ยไปแล้วเราฉีดยานะเพื่อน
โคตรมันสำลักน้ำ
ยาเร่งฮอร์โมนฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะฆ่าหนอนนะ โอเค กินอร่อยนะเพื่อนนะต้มกินอร่อยทำขนมก็ได้ใช่ปะ ก็ทำข้าวโพดอบเนยก็ได้ใช่ไหม
อืม
อืม
โคตรหวาน
ครับข้าวโพดหวานนะ
กรอบ
นี่ โอ้โหฝักใหญ่ๆนะโอ้โหข้างในยังมีนะ เต็มเลย พอจะให้น้ำมันก็ พึ่งได้แดดนะเพื่อนแดดออก ฝนก็ตกมาเยอะแล้วเพราะนะ
อืม
ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับสามไร่สามไร่เก้าร้อย
ครับนี่นะเพื่อน นี่ก็คือกระโพดนะนี่นะ ทั้งหมดนะ พาเดินไปแล้วนะเพื่อน นี่นะ ก็สั่งได้นะเพื่อนนะที่มาสั่งซื้อได้นะ ที่กำแพงเพชรนะเพื่อนนะ ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรร้าน เจ๊จ๊ะนะร้านจ๊ะผักสดนะเพื่อนนะก็ไปซื้อกันได้นะก็จะ ส่งเป็นสิบถุงอะไรเงี้ยนะยี่สิบถุงอะไรเงี้ยนะก็ไปสามารถจองสั่งซื้อกันได้นะเพื่อนนะ ถ้าใครอยู่จังหวัดเดียวกับผมนะเพื่อนนะ ตลาดศูนย์การค้านะเพื่อนนะ ก็สามารถซื้อ ไปซื้อได้ครับนะ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ